สวัสดีครั บ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ วันนี้มาพบกับปูนแล้วก็ฟีนะคะ
ครับผม
ในคมชัดลึกบันเทิงไลฟ์ค่ะ
ใช่เลยครับผม ทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ เวลาสบายๆอย่างนี้ครับผม สี่โมงเย็นจนถึง สี่โมงครึ่งเป็นต้นไปนะฮะ จะมาพูดคุยอัปเดตข่าวในแวดวงการบันเทิงกัน แน่นอนว่าวันนี้หลายๆคนคงจะคิดถึง เพราะว่าพวกเราสองคนแล้วก็ทีมข่าวบันเทิงเนี่ย หายหน้าหายตาไป หลายวันเลยทีเดียว <laughs> นะครับ ทุกคนตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงของการเก็บตัวนะครับผม
ใจหายไว
แล้วก็รวมถึงลองปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานดูนะครับ หลังจากที่ในส่วนของคมชัดลึกนะครับ ทั่วไทยเนี่ยเขาได้ลองทำการพูดคุยข่าวอยู่ที่บ้านกันมาแล้ว นี่หลังจากนี้เนี่ยจะได้พูดคุยกับพี่ๆทั้งสามท่านกัน แต่วันนี้ครับเรามีข่าวอะไรมาอัปเดตกันบ้างพี่ปูน ไหนลองเล่าให้ฟังกันหน่อยครับ
เรื่องราวนี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนแล้วก็ซ่อนเงื่อนมากๆเลยค่ะสำหรับ
ว้าว
คุณพอร์ชนั่นเอง
อ่า เพราะว่าล่าสุดเนี่ยคุณพอร์ชศรัณย์ได้ไปแจ้งความใช่ไหม
เอ อ ใช
อ่า
่
ถูกต้องได้ไปแจ้งความซึ่งต้นสายปลายเหตุมันจะมีที่มาที่ไปยังไง เกี่ยวเนื่องกับอดีตคนรักเก่าด้วยคุณเกรซ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องราวของคุณลิเดียสรันรัตน์ฮะ
ใช่ค่ะ
นี่คุณลิเดียสรันรัตน์กับเรื่องราวของดราม่าสนามกอล์ฟใช่ไหมคุณปูน
ใช่ เรื่องราวนี้ก็ต้องติดตามนะคะ เพราะว่า เออลีเดียไม่ใช่เป็นเจ้าของสนามกอล์ฟแล้วนะเธอ เออ
อ่า
ต้องติดตามนะคะ
อ่ะยังไง เดี๋ยววันนี้พี่ปูนจะมาไขตรงนี้ให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผม อีกหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งคนที่หลายๆคนนั้นกำลังติดตามกันก็คือเรื่องราวของคุณแมทภีรนีย์
ใช่ค่ะ คุณแม่
อ่า
อ๋อ
นางเอกดังที่ต้องขอบอกว่าก่อนหน้านี้เธอโดนเรื่องของการบูลลี่การหมิ่นประมาทเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ล่าสุดนะฮะ ก่อนหน้านี้เธอได้ไปแจ้งความดำเนินคดีด้วยใช่ไหมครับซึ่งเนี่ยเธอก็ได้โพสต์นะครับภาพที่เขาเรียกว่าเหล่าเกรียนคีย์บอร์ดนะฮะได้ออกมาขอโทษเธอใน
ใช่
ไอ จี Story แบบที่ไม่ปิดชื่อ
แต่ เออ
นี่ ไม่ปิดหน้าโปรไฟล์ด้วยโอ้แซ่บขนาดไหนเดี๋ยวมาไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังกัน
แซ่บอย่างนี้ อ๋อ ลดนะแล้วก็ต่อไปอีกเรื่องนึงนะคะสำหรับ
ครับ
น้องมิกซ์กับน้องเอิร์ธนะคะเขาฮอตติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยคุณฟรีเป็นยังไงบ้าง
นี่ เอ่อ แฟนผมเอง
แฟนเธอหรือเปล่า
แฟน แฟนมโนผมเอง
อ๋อ
ต้องบอกว่าน้องมิกกับน้องเอิร์ธนะครับเป็นคู่จิ้นที่เรา เอ่อ เขาเรียกว่าอัปเดตข่าวให้ฟังอยู่กันอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยเขาก็มีเทรนด์
ค่ะ
Twitter นะครับ ที่ติด คือเรียกว่าติดกันข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียว อยู่ๆนะครับ มีเทรนด์ Twitter ขึ้นมา ซึ่งไม่ใช่แค่ติดเทรนด์แค่อันเดียวนะครับ มีหลายๆแฮชแท็กด้วย มีอะไรบ้าง เรามาไล่ไทม์ไลน์กัน และก็เป็นประเด็นอะไรนั้นเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันด้วยเรื่องนี้ นี่
ค่ะแล้วก็ส่งข่าวกับข่าวสุดท้ายนะคะ
ครับ
กับบรรดาคนบันเทิงค่ะที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะตอนนี้ก็ออกมาล่าสุดเมื่อคืนเลยนั่นก็คือคุณป้องณวัฒน์นะคะแล้วก็คุณขันเงินไทเทเนียมนั่นเอง
อ่า ครับ
ค่ะ
ใช่
อ่า
ก็ต้องบอกว่าคนในวงการบันเทิงตอนนี้ก็มีหลายคนนะครับที่เสี่ยงในส่วนของโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็
ใช่
ได้ไปตรวจ พอไปตรวจปุ๊บรอบแรกอาจจะไม่ติด แต่พอมารอบสองหรือรอบสามเนี่ยหลายคนผลก็เป็น เป็นบวก ซึ่งก็ต้องเข้าไป เขาเรียกว่าเข้าไปรักษาตามกระบวนการในการรักษาโควิด สิบเก้า ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วย รวมถึงพวกเราเองนะครับ คนผู้ฟังทุกท่านที่ฟังอยู่ทางบ้านเอง ก็จะออกไปไหนมาไหนก็นะฮะต้องดูแลป้องกันตัวเอง อย่างที่พี่ปูนเคยบอกทุกครั้งพี่ปูนต้องทำไงนะฮะ
ก็ล้างมือนะคะ สวมหน้ากากอนามัยค่ะ แล้วก็รักษาระยะห่างนะคะ ตอนนี้เราก็งดปาร์ตี้นะคะ นะคะ
ถูกต้อง
คุณผู้ชม
ลองปาร์ตี้ได้คือปาร์ตี้ทิปนะคุณปูน
ค่ะ ปาร์ตี้ทิพย์งั้น
ปาร์ตี้ทิป ปาร์ตี้อยู่คนเดียว
อ่า งั้นเรามาเริ่ม
<laughs> ข่าวแรกกันเลยอ่ะ
กันเลยค่ะ
ประเด็นแรกอันนี้นะฮะ เกี่ยวเนื่องกับคุณพอร์ชศรัณย์นะครับ
ค่ะ
ที่เมื่อวานนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบแปด เนี่ยครับ เขาได้เดินทางไปที่ เอ่อ เขาเรียกว่าสถานีตำรวจนะครับ เพื่อไปแจ้งความเอาผิดกับเหล่าเกรียนคีย์บอร์ด และก็คนที่เข้าไปคอมเมนต์ในโลกออนไลน์นะครับ
อ๋อ
เอ่อ ทำให้เขาเนี่ยได้เสื่อมเสียชื่อเสียง ทำให้คนได้เข้าใจผิด ซึ่งประเด็นต้นสายปลายเหตุนี้มาจากอะไร ต้นสายปลายเหตุเนี่ยเริ่มมาจากแฟนสาว อดีตแฟนสาวของเธอ ก็คือคุณเกรซชลิตานี่เอง
ค่ะ อืม
คุณเกรซเนี่ยอยู่ๆปุ๊บเนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์ใน
อืม
ไอ จี Story เนี่ยวันแรกก็คือวันเสาร์นะครับ มีสามข้อความสามโพสต์ด้วยกัน พูดถึงดาราชายท่านหนึ่ง
ค่ะ เออ
นี่ แล้วก็เขียนออกมาแซ่บมาก คุณผู้ชม ถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ย โอ้โห คืออยากจะอ่านออกอากาศบ้างเลย ปากน้องสุนัข อ่า อย่างเงี้ย อืมแล้วก็มี
อืม
มีเฮ่ มีคำว่าเฮ่ออกมาด้วยในนั้นน่ะ
อะฮะ
แล้วก็ออกมาเขียน
เออ
ออกมาเขียนบรรยายระบายถึงความในใจที่เกิดขึ้นนะฮะว่าตัวเองเนี่ย
จ้ะ
แม้ว่าจะจบความสัมพันธ์กับดาราชายท่านหนึ่งไปแล้ว แต่ก็ยังมีเรื่องราวที่ถูกเข้าใจผิดเนี่ย ออกมา ติดหูเธอ เธออยู่เรื่อยๆนะฮะ ทำให้เธอออกมาพูดในครั้งนี้
อืม
เนี่ย
ค่ะ
ทำให้การพูดของเธอครั้งนี้โอ้โห เป็นกระแสดัง สื่อหลากหลายสื่อเนี่ย คุณปูนคุณผู้ชม ออกมาถามถึงว่า เอ๊ะ ดาราชายท่านหนึ่งนี่คือใคร แน่นอนว่าคนแรกที่ถูกโยงคือใครคุณปูน
อาก็ต้องเป็นแฟน
ก็เป็นอดีตแฟนเก่า คุณพอร์ชก็คือถูกโยง
ที่ เออ
ใช่ พอถูก พอถูกโยง พอถูกโยงปุ๊บเนี่ยนะฮะ ก็มีอ่า
ค่ะ พอถูกโยงไปนะคะ แล้วก็มีเพื่อน ๆ นะคะ ในวงการค่ะ ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายนะคะ
ถูกต้อง
รวมถึงค่ะ คุณดาวพิมพ์ทองนะคะ อดีตแฟนหนุ่มของหนุ่มพอร์ชเนี่ย ก็เข้ามาส่งหัวใจให้สาวเกรซเหมือนกันนะคุณฟี
อืม ใช่ครับผม
อ๋อ
ซึ่งทำให้หลายคนก็โฟกัสเรื่องนี้ หลังจากนั้น
ค่ะ ค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็มีเรื่องราวเข้ามาต่ออีกใช่ไหมคะคุณฟีขา ค่ะ คือในวันเดียวกันนี้นะคะ ก็มีการระบายข้อความค่ะจากอดีตแฟนเก่านะคะ คุณเกรซชลิตาค่ะ ก็โพสต์ข้อความระบายร่ายยาวในสตอรี่นะคะ ว่านอกเหนือจากเรื่องใจแล้ว เกรซต้องเจอเหตุการณ์ที่สร้างบาดแผลให้ทั้งใจแล้วก็ร่างกาย เคยโดนหนักจนเดินไม่ได้ เคยต้องสแกนสมองที่โรงพยาบาล เนื่องจากหูแล้วก็ศีรษะถูกกระแทกอย่างแรง เกรซมีรอยแผลเต็มตัวที่เกิดจากการกระทืบซ้ำ ถีบอัดกำแพง กระชากเหวี่ยงจิกหัวกระแทกลากไปกับพื้น เขี่ยบุหรี่ใส่ตัว ปาของแข็งใส่หน้าจนเขียวช้ำ บีบคอขังไว้ให้น้องไม่ออก แล้วก็เลวร้ายที่สุดนะคะ แล้วก็มีรุนแรงกว่านี้มาก เกินกว่าผู้หญิงคนนึงเนี่ยจะต้องเจอนะคะ ที่ผ่านมาเกรซไม่เคยบอกใครค่ะ แม้แต่ในครอบครัว มีแค่เพื่อนสนิทเท่านั้นที่รู้ เรื่องที่ผ่านมาเกรซไม่อยากจะพูด แล้วก็พยายามใช้ชีวิตให้ดีที่สุดค่ะ เพราะไม่อยากให้ความสำคัญกับเหตุการณ์ร้ายๆเหล่านั้นนะคะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะคะ คุณเกรซเนี่ยก็ออกมาระบายยาวเลยทีเดียวคุณฟี ค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่คุณเกรซออกมานะคะสำหรับการชี้แจงของรอบนี้ของสาวเกรซนะคะ นอกจากทิ้งความสงสัยไว้แล้วให้กับสื่อบันเทิงนะคะ คนที่ติดตามแล้วก็ฝากประเด็นใหญ่เอาไว้ให้กับผู้ที่กล่าวถึงอย่างมาก ซึ่งเรื่องนี้นะคะจะคลี่คลายแล้วก็ไขข้องใจได้อย่างไรนะคะ กล่าวถึงใครเนี่ยเราก็ต้องรอให้เจ้าตัวออกมาเปิดเผยนั่นเองค่ะคุณขา แต่ก็อย่างที่บอกไปนะคะ เพราะว่าเอ่อเรื่องนี้ก็ต้องโยงไปกับอดีตคนรักกันนะทำให้หนุ่มพอร์ชค่ะวันนี้เลยสุดทนนะคะ ออกมาโชว์บาดแผลที่ไม่เคยมีใครได้รู้ค่ะคุณฟีค่ะ ล่าสุดนะคะสดๆร้อนๆเลยค่ะ เช้านี้เลยนะคะพอร์ชได้ออกมาโชว์ภาพข้อมือที่มีรอยแผลพร้อมเขียนในพร้อมเขียนข้อความลงใน อินสตาแกรม ส่วนตัวว่ารอยแผลนี้ความจริงเป็นยังไงผมไม่เคยพูดเลย ผมเนี่ยเป็นลูกผู้ชายพอความรักจะจบลงแบบไหนก็งดงามเสมอ คนเราเลิกคบกันแล้ว แต่ก็ไม่มีความจำเป็นต้องเหยียบย่ำกัน พูดลับหลังในทางที่ไม่ดี ฟังหูไว้หู เราจะเป็นคนแบบไหนขึ้นอยู่ว่าใครเป็นคนเล่า ปั่นคนนู้นทีคนนี้ทีระวังกรรมตามสนองพูดลอยๆความจริงเมื่อปีที่แล้วสำหรับประเด็นนี้นะคะต้องเกิดขึ้นเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็ต้องคงให้เวลาเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ แต่หลังจากที่หนุ่มพอร์ชออกมาโพสต์เนี่ยทำให้แฟนๆนะคะ เข้ามาส่งกำลังใจกันอย่างมากมายค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ ว่าเรื่องราวนี้จะจบกันอย่างไร เพราะว่าทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็เริ่มออกมาตอบโต้ซึ่งกันและกันค่ะ ฝั่งฝ่ายคุณเกรซนะคะ ก็ออกมาอธิบายร่ายยาวนะคะ ว่าตนเองเนี่ยเป็นคนที่ถูกกระทำนะคะ ถูกทำร้ายร่างกาย และฝ่ายคุณพอร์ชเนี่ยก็ออกมาโชว์รอยแผลเรื่องนี้นะคะ
อืม
ก็ต้องมีเรื่องราวให้น่าติดตามกัน ค่ะคุณผู้ชมขาอืม
ใช่เลยครับผมเมื่อกี้เสียงผมหายไปคุณปูนได้ยินเสียงผมหรือยังฮะ
ได้ยินแล้วค่ะคุณผู้ชม
โอเคครับผมต้องขออภัยทางเทคนิคด้วยนะฮะเสียงเมื่อกี้หายไปก็อย่างที่คุณปูนเล่าให้ฟังไปนะครับว่าสุดท้ายปุ๊บเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องราวครั้งนี้จะเกิดขึ้นยังไงแล้วก็คุณพอร์ชจะเอาผิดคนที่เข้ามาคอมเมนต์ต่างๆนะฮะในโลกออนไลน์ขนาดไหนนะครับผมก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับเรื่องของสองคนนี้ถือว่าเป็นมหากาพย์ที่หลายๆคนให้ความสนใจ
ค่ะ